รายงานผลการปฏิบัติงาน ประจำเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านค่าย ภายใต้การบริหารงานโดย นางพีชานิกาชัยปทุม งานบุคลากร ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ พฤศจิกายน ผอ.พีชานิกาชัยปทุม นำทีมคณะครู เข้าร่วมโครงการ อบรมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนการเรียนรู้เชิงรุก ด้วยเทคโนโลยีของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ณ โรงแรมโกลเด้นซิตี้ อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด ธันวาคม ผอ.พีชานิกาชัยปทุม มอบหมายคณะครู เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การสร้างเครื่องมือวัดผลประเมินผล และบรรณาธิการแบบทดสอบกลางภาค ประจำภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสุนทรภู่ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง วันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านค่าย นำโดย ผอ.พีชานิกาชัยปทุม พร้อมคณะบุคลากร รับการนิเทศติดตามผลการดำเนินงาน ด้านการเงินบัญชี และพัสดุจากสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ผอ.พีชานิกาชัยปทุม มอบหมายให้บุคลากร สกร.อำเภอบ้านค่าย เข้าร่วมโครงการ พัฒนาและปรับปรุงเว็บไซต์ หน่วยงานสถานศึกษา สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ณ โรงแรมโกลเด้นซิตี้ จังหวัดระยอง วันที่ สิบเก้า ธันวาคม คณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านค่าย เข้าร่วมการติดตามการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดระยอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ธันวาคม คณะครูสกร.อำเภอบ้านค่าย เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านแผนงาน งบประมาณ และการนิเทศติดตามประเมินผล ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เดอะเปียโนรีสอร์ทเขาใหญ่ ศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ หก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผอ.พีชานิกาชัยปทุม นำทีมคณะครู ให้ความรู้ กำกับ ติดตาม และหาแนวทางการปฏิบัติงาน ร่วมกับครูประจำกลุ่ม ด้านงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ เรือนจำกลางจังหวัดระยอง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอบ้านค่าย ร่วมกับเรือนจำกลางระยอง จัดพิธี มอบวุฒิบัตรผู้สำเร็จการศึกษา หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้กับนักศึกษาในเรือนจำกลางระยอง ที่จบการศึกษา ประจำภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ หก ธันวาคม พศสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก สกลอำเภอบ้านค่าย ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการเปิดบ้านวิชาการเทิดไท้องค์ราชัน เพื่อเทิดเทิด วันที่ หก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สกลอำเภอบ้านค่าย ดำเนินการจัดกิจกรรม พัฒนาผู้เรียน โครงการเปิดบ้านวิชาการเทิดไท้องค์ราชัน วันที่ สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผอ.พีชานิกาชัยปทุม มอบหมายให้นางสาวอัมพรมนประสิทธิ์ ครูกศน.ตำบล จัดกิจกรรมปฐมนิเทศผู้เข้ารับการประเมินเทียบระดับ ครั้งที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน ห้า คน วันที่ สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านค่าย ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการวัยใสรักปลอดภัยห่างไกลโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ และโรคเอดส์ ณ อาคารวิจิตรธรรมาภิรัตน์ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน เจ็ดสิบ คน งานการศึกษาต่อเนื่อง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านค่าย ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง รูปแบบกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง จำนวน เจ็ด หลักสูตรดังนี้ หนึ่ง หลักสูตรการถักกระเป๋าไหมพรมยักษ์ จำนวน ห้า ชั่วโมง หลักสูตรการเพ้นเล็บ จำนวน ยี่สิบห้า ชั่วโมง หลักสูตรการทำซาลาเปา จำนวน ห้า ชั่วโมง หลักสูตรการสานตะกร้าจากหวายเทียม จำนวน ยี่สิบ ชั่วโมง หลักสูตรการเย็บกระเป๋าที่ระลึก จำนวน ห้า ชั่วโมง หลักสูตรการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่ง จำนวน ห้า ชั่วโมง และหลักสูตรการทำไม้กวาดทางมะพร้าว และไม้กวาดดอกหญ้า จำนวน สิบ ชั่วโมง และงานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผอ.พีชานิกาชัยปทุม ร่วมกับนายณัฐกันมั่งคั่ง หัวหน้าฝ่ายการศึกษาเรือนจำ วางแผนการออกแบบภายในห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี ณ ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารี ตำบลหนองละคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผอ.พีชานิกาชัยปทุม มอบหมายให้นางสาวชลิดาวงศ์สุวรรณ และนางสาวสุภัสราคิดโสดา บรรณรักษ์อัตราจ้าง จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน สคสปันสุข สนุกกับการเรียนรู้ ณ ร้านสะดวกซัก หมู่ที่สี่ ตำบลบ้านค่าย งานเครือข่าย วันที่ สอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นางพีชานิกาชัยปทุม ผอ.สกร.อำเภอบ้านค่าย เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรส่วนท้องถิ่น รัฐวิสาหกิจ กำนันผู้ใหญ่บ้าน และกบอ.บ้านค่าย จังหวัดระยอง ครั้งที่ สิบเอ็ด ณ หอประชุมอำเภอบ้านค่าย วันที่ สาม พฤศจิกายน พศสองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ผอ.พีชานิกาชัยปทุม พร้อมคณะครู เข้าร่วมพิธีมุทิตาฉลอง อายุวัฒนมงคลครบ เก้าสิบสาม ปี เจ็ดสิบสอง พรรษา พระครูวิบูลย์ภารกิจ หลวงปู่พาอินทปัญโย ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลตะขัน เจ้าอาวาสวัดตะขันกา พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผอ.พีชานิกาชัยปทุม นางปารณีพันพิริยะ และนางสาวชลิดาวงสุวรรณ เข้าร่วมกิจกรรม รวมพลคนโคกหนองนา เอามือสามัคคี จังหวัดระยอง ครั้งที่แปด ณ แปลงศูนย์เรียนรู้สาธิต รูปแบบโคกหนองนา ครัวเรือนต้นแบบ นายเสน่ห์จันทร บ้านนายชาก หมู่ที่หก ตำบลบ้านค่าย อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ผอ.พีชานิกาชัยปทุม และบุคลากร เข้าร่วมทำบุญกฐินสามัคคี ณ วัดละหารไร่ ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นางปารณีพันพิริยะ และนางสาวณัฐนาบุญโท เข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันพระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรมหาวชิราวุธ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ต้นก้ำปูหมู่ที่แปด ตำบลชากบก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง วันที่ สิบห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผอ.พีชานิกาชัยปทุม ดำเนินการจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา และภาคีเครือข่าย ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายชลิน รวมนรินทร์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา เป็นประธานในการเปิดประชุม